เรามาต่อกับไพ่ใบถัดมาเลยก็แล้วกันกับไพ่ Six of Cups ไพ่6ถ้วย จะเห็นได้ว่าไพ่6ถ้วยในไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นภาพของเด็กชายคนหนึ่งกำลังเดินทางไกลๆและกำลังนำหอยสังเนี่ยไปมอบให้กับน้องสาวของเขาที่อยู่ในบ้านนะลักษณะของบ้านหลังนี้เหมือนกับเป็นบ้านพวกบ้านบนเขาหิมาลัยเป็นบ้านแบบที่มีแบบมีเชิงเป็นบ้านเชิงเขาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีหิมะตกขึ้นมาแล้วในไพ่ใบนี้ขึ้นมาจะเห็นได้ว่า6ถ้วยเนี่ย หอยสังเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยจะอยู่บนพื้นที่น้ำส่วนใหญ่แต่ ในไพ่ใบนี้หอยสังเนี่ย ได้ไปอยู่บนพื้นที่เป็นหิมะเป็นพื้นที่ภูเขา จริงๆแล้ว อาจจะทำให้เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะที่เชื่อว่าบางครั้งสิ่งของต่างๆที่มันมีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายเนี่ยก็เป็นพวกพ่อเหล่าพ่อค้านี่แหละทำให้สิ่งของต่างๆจากดินแดนหนึ่งจากอาณาจักรหนึ่ง ไปยังอีกเมืองได้เนี่ย พอด้วยเหล่าพ่อค้าเหล่าชาวยิปซีเนี่ยแหละ ดังนั้นแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ใบหนึ่งค่ะที่สื่อสัญลักษณ์ได้ดีว่าบางครั้งสิ่งของบางอย่างอาจจะกำเนิดอยู่ที่อีกที่หนึ่งนะแต่มาไปปรากฏอีกที่ที่หนึ่งเนี่ยพอช่วยด้วยเหล่าชาวยิปซีเหล่าพ่อค้าเหล่านี้แหละทำให้มันเกิดขึ้น นะคะแล้วก็จากในภาพขึ้นมาเนี่ยเป็นภาพของพี่น้องเนี่ยนำของมาฝากให้แก่กันนำของมามอบให้แก่กันนะแล้วในตัวบ้านเนี่ยก็จะมีพลังงานของหญิงแก่หญิงชราคนหนึ่งเนี่ยที่นั่งอยู่บนหน้าต่างนะเป็นพลังงานของคนบรรพบุรุษปกปักรักษาอยู่ ไพ่ใบนี้เราจะเห็นได้ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของผลข้าวโพดเนี่ยแล้วแบบแขวนเอาไว้อยู่เกษตรกรในสมัยก่อนหรือคนในชนบทเนี่ยเขาจะมีการเก็บข้าวโพดเนี่ยเอาไว้ตามกำแพงบ้านตามรั้วบ้านเนี่ย เป็นเมล็ดพืชพันธุ์ค่ะที่เอาไว้รอปลูกในฤดูกาลเพาะปลูกในปีถัดไปอะไรแบบนี้มาเนี้ยก็แปลว่าเป็นพลังงานที่ดีนะเป็นพลังงานที่บอกถึงในเรื่องของบ้านเก่าบ้านเกิดพลังงานของวันวานการรอคอยให้เธอกลับมาเกิดใหม่การรอคอยให้เธอกลับมา พบกันใหม่อะไรเงี้ยเป็นภาพที่แปลว่าความทรงจำในวันวานที่ดีๆความรู้สึกที่ดีๆต่อกันในอดีตที่ผ่านมายังคงมีอยู่ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เป็นพลังงานของการเกื้อหนุนกันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การแบ่งปันซึ่งกันและกัน นะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าจากสัญลักษณ์ในไพ่ขึ้นมาเนี่ยหลายๆอย่างในไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าเกิดเป็นการงานก่อนการงานก็แปลว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมีอดีตความทรงจำที่ดีๆในวันที่ผ่านมาทำให้การประสานงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นการร่วมงานที่ก็ราบรื่นดีเพราะว่า ในทีมงานหรือคนในกลุ่มทำงานตรงนี้ ก็เป็นทีมงานที่เขาเรียกว่าเหมือนมีความแบบเคยร่วมงานกันมาก่อนอาจจะมีความคุ้นเคยกันมาอยู่แล้วเลยสามารถที่จะร่วมงานประสานงานกันได้อย่างเข้าทีมกันได้รวดเร็วว่องไวทันใจถ้าเกิดตีในเรื่องของการเงินการเงินแปลว่าอะไรการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถหาเงินได้ดีไม่มีอะไรน่าห่วงนะขึ้นมา การเงินอาจจะเกิดจากบ้านเกิดสมบัติเก่าๆจากบรรพบุรุษก็ได้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้สมบัติบรรพบุรุษก็ได้อะไรเงี้ยที่ให้เราความรักก็แปลว่า ดี คนที่คุณคุยอยู่หรือรักใหม่ๆที่จะเข้ามาหาเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าๆอาจจะเป็นแบบไงเขาเรียกว่าเพื่อนในสมัยวัยเรียนเพื่อนในสมัยวัยเด็ก มีการ return กลับได้มาความสัมพันธ์กันมาสานความสัมพันธ์กันก็ได้แบบนี้ในเรื่องของความรักอ่ะ ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแปลว่าพลังงานของบรรพบุรุษพลังงานของคนเก่าคนแก่วิญญาณที่บ้านเกิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเก่าอะไรประมาณนี้พระพุทธรูปโบราณที่บ้านอะไรประมาณนี้ก็ได้ไปสักการะแล้วจะนำพาให้มีโชคดีนะนี่คือไพ่ Six of Cups 6 ถ้วยจ้ะ